สี่ตัวครับ
สอง สาม สี่ ปลา
ปลาหมูเนี่ย โอ้ แม่ที่นำหาด้วยเนี่ย สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย นี่ก็ลุ้นเซียนยอเขื่อนลำตะคองอีกมื้อนึงแล้วครับ รอบที่แล้วมาก็หมานอยู่ได้14 โล รอบนี้เป็นยังไงมากัน3เซียนยอครับ เซียนลา เซียนลี่แล้วก็เซียนจุ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่หมาน สิเป็นจังใด มื้อนี้ก็ลงยอ3เซนครับ เก็บปลานิลคือเก่า พอได้จับเรื่อยๆอยู่ นิดหน่อยครับ นี่ครับเซียนยอหลายอยู่ครับ เซียนยอทั้งหงหอยเป็นวันหยุดน้ำวันเสาร์นะ คนมาหากินหลาย ช่วงวันหยุด วัดดวงกันไปต่างคนต่างหากินครับ แล้วแต่ผู้หมานหาปูหาปลาก็ได้ วัดดวงไปเรื่อยๆ เป็นกลับมาจากทางไหนผู้ ยกยอพร้อมงมหอยพร้อม แล้วแต่ที่ได้ได้อันใดก็เอานะ สะสมไปเรื่อยๆ 3-4 ตัวซ้ำนี่แหละ ปลาน้อย ปลาใหญ่บ่ค่อยพอแล้วครับช่วงนี้ เก็บปลาน้อย เก็บปลาแห้ง ใส่4 เซนก็มีนะครับ สะสมแต้ม ไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยได้หลายเองนะครับ ต้องขยันเก็บ ช่วงนี้ปลาหายาก รอบละ4-5ตัว นิลน้อย ฝูงย่อยๆ
มังล้วนๆ
มังก็ตกงามเด้อ
แมวก็บ่อยากกินกันละ มาฟังแล้วตัวอยาก แมวก็บ่อยาก
มังก็ถ้าใหญ่ๆก็เก็บอยู่ครับน้อยๆก็บ่เก็บดอก
กินมันกับกินดี
โอ้
ตัวละโลเลย
ตัวใหญ่แท้ล่ะเส้นลีเขียงมัว
โอ้ใส่นี่แล้ว
โอ้
มาแล้วบาทละโล
ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่ ห้องอุ้ยตัว
กินนาเขาว่าดีด้วยเนาะ
สามตัว ปลาตะเพียนพร้อมเต้นหอง เพียนสวยๆก็มี ยากที่พ่อปลาแย่แล้วครับน้ำเริ่มน้อยปลาก็เริ่มหายาก ตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่สุดในรอบวัน หายากแล้วครับปลาใหญ่ๆน้ำเริ่มน้อย สองตัว สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ปลากระมัง ปลานิล3ตัวมังก็มี 4-5 ตัว
อืม
เวลาก็ได้ตักเรื่อยๆยั่วแล้วครับ ได้มาน้ำเทือหนึ่งไข่กำลังฟื้นครับยายลานี่ตากล้องกับไข่ติดไข่ยายลา กำลังฟื้นกันละ
มันนี่ล่ะแยกแยกอยู่นี่
ช่วงเช้ามาเที่ยงครับ เป็นจูได้5 โล
จูคือได้ตัวงามใช่ปะ
5 โล 1 ขีดของเซลลี่ได้3
เท่ากันสิ
กิโล 3 กิโลอ้อยต้อย
ขนาด เอาปลากันละมั้งด้วยนะนี่
ปลาเป็นปลานิ้นแล้วครับเป็นปลาแห้ง เฮ็ดปลาแห้ง
น้ำแข็งกิโลละ5 บาทนะจ๊ะ
ไปรุ่นต่อ ช่วง บ่ายแล้วครับหลังกินข้าว เพื่อได้เพิ่มกัน ปลาใหญ่หายากแล้วครับช่วง นี้จะปลา รุ่นนี้แล้วครับปลาแห้ง ดินแห้ง เวลาก็ได้3 โลคือกันแล้วครับ ช่วงเช้ามาบ่ายอยากกินข้าวแล้วไปรุ่นต่อกัน
โลน่ะ คันมือใดมันหมานก็ได้10 โลอยู่ตา ถ้าตักก็ได้
รุ่นต่อช่วงบ่ายครับ
ปลา
หลังกินข้าว
4-5 เซนละ5 เซน
เก็บปลานิลหน่อย ช่วงนี้ก็เก็บปลานิลหน่อยไปเฮ็ดปลาแห้งแล้วครับ
5-6 เซนละ
ออเดอร์หลายอยู่
ปลาตะเพียนก็รุ่น5 เซน
พอได้กิน
มันมาก็มาเป็น
เฮ้ยกูก็บ่ถือกันล่ะ
เก็บเรื่อยๆอยู่3 บาท 4ครับ เก็บปลานิลน้อย งูแต่มาเป็นฝูงจุดจัดจุดจัด ปลาในซูน มาแล้ว ไซส์งาม ไซส์4 เซน ตัวเดียวนะ โอ้ตัวนี้น้อยนึง ว่าได้ต่ำแห้งๆมันเป็นฝูง หนึ่งตัวก็เก็บครับ เก็บหมด ออก
เห็นเมื่อไหร่
สี่ตัวครับ
หลายตัวก็บ่โตงามบ่หรอกเด้
ว่า
มา ไม่มีสักตัว
สอง สาม สี่ว่าแล้วก็
ไปเรื่อยๆครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆ
เจ้าของแล้วอ่ะ
ล้อลงโคตรเด้ยุ่มไว้
หลายก็เยอะ
ไม่มี
จากหลายๆก็มีก็ยกร้อย
สองตัว
หมอคนน่ะสา ต่อยาวพุ่นน่ะ ต่อยาวพุ่นน่ะ กันไปอ่ะ
ซาวหลาย
โดยเบิ่งแล้วแต่ ไป หนาว ไปฮอดแล้วยัง บ่ ไม่ได้ป่า
น่าถือตัวใหญ่น้ำลึกๆกัน มีแต่ปลาตัวน้อยๆ
อาโซคือแค่ ค่าส่งละ125 บาท
มาแล้วมาแล้ว สามตัวครับ เก็บปลาละโตสองโตไปเรื่อยๆ สะสมแต้ม ได้เพิ่มกันครับเท่าใดก็ดีครับ ตรงนี้ปลาก็หายากแล้ว รุ่นแต่ปลาน้อยครับตอนนี้ ไปป่าสักก็ยังพอได้ลุ้นปลาใหญ่อยู่ในช่วงนี้ก็เก็บปลานิลน้อย เซียนยอมีออเดอร์ปลานิลน้อยครับ เลยพามา สลับบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศครับยกยอก็ได้บ่รู้ว่าบ่อนใดสิหมานบ่หมานลุ้นไปเรื่อยๆส่ำนี้ล่ะ วัดดวงไปเรื่อยๆ
ว่าอยากได้แล้วอยากได้อยากได้ ผู้ได้หลายเขาที่ให้มาตัว เออเด็กสมอนมาดิ
ว่าสิบ่คุ้ มค่ารถติ
โอ้ยบักนายแน่มันมาไปป้าตักให้นี่กับตัวผู้ปางบักปักคือ ไปโอ้
จากที่ขั้นคอตายเมื่อใดกู
มันไม่เบียดหลาวใส่ถุงไว้ย่างหนีมันแล้วสี่โตน่ะเนี่ยมันว่าจะสองโตมันไม่แต่
ตุ๋ม ตัวเดียวมันเต้นสองเที่ย
เออ
ลงดีใจว่าสองตัวติ
เออ ถูกแล้วสองตัวก็ โอ้
มาจั่งใดน้อเนี่ยปลาหมู่เนี่ย โอ้
ทางไม่หนู
แม่ที่นำหาเด้อเนี่ย บอกแล้วอย่าไปทางนั้นที่นั่นเนาะ
ทาง
ปลาหลงฝูงครับเซตลี่ ฟุกแล้ว
แค่ฝูงพี่จากสามฝูงก็บ่พอโลด้วยเว้ย
ไปหา
นะ
เจ้าของหันหลายอ่ะ
มันบอกว่าที่มา4 โมงแลงมาหรือ
เงียบจ๋อแล้วครับเซียนยอมื้อนี้ ปลาบ่ค่อย ถูกปานใดบ่ค่อยมาเป็นฝูง เดี๋ยวมาสรุปปลาช่วงแลงกันครับ ปลาช่วง แลง เวลาได้2 โลเซียนลี่ได้2 โลครึ่ง รวมกันแล้วก็จะได้มูละ5 โลอยู่มื้อนี้ ปลาบ่ค่อยถูกบ่มาเป็นฝูง หาปลาก็แต่ละมื้อก็บ่คือกันนะครับ
เที่ยวละโถ น้อย
หมายเก่าหมายเดิมก็ มันก็บ่ถูกคือเก่าแล้วครับหาปลาแต่ละมื้อบ่คือกันต้องยกยอเบิ่งถึงสิรู้ว่าปลามีบ่มีหมานบ่หมานก็ต้องวัดดวงเอาละครับ
เอาของขึ้นใส่ถังเลยใช่ไหม ได้เลยแต่ ก็ต้องเท
ยกแบบวัดดวงแบบวิถีชาวบ้านแบบหากินแบบบ้านๆล่ะครับ
บ้าน
บ่ได้มีอาหารบ่มีเหยื่อล่อวัดดวงไปเรื่อย เดี๋ยวรอสรุปของเซียนจู้ครับกำลังขึ้นมาที่เพิ่มจากโล
น่าเกลียด
ในของเซียนจู้ช่วงแลงครับได้4 โล 4 ขีด
ตาตัวงามจำด้วย
พอ10 โลมื้อนี้ได้9 กิโล9 กิโล
ชี้ไล่ก็ให้กูกัน2โล 3โลก็ว่าตัว
6 ขีด บวกกับเมื่อเช้า 9 โล 6 ขีด
แต่ยกกันหนูดิ
เป็นปลานิลขาแห้งครับ ไซส์ปลานิลตากแห้ง
ได้10 โลอยู่แมว ได้10 โลอยู่
พอได้กินครับ
10 โลอยู่
บ่ได้หลายปานใด ปลาบ่เข้าฝูง จับห่างๆ ลุ้นไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วครับ แต่ละมื้อก็มันคือเก่าแล้วครับ หมายปลาก็เปลี่ยนไปเรื่อย
จังหมอไม่อยู่เลย
อันนี้ก็เซียนยอก็พอได้กินครับ บ่หมานปานใด ได้ 8-9 โลอยู่ เซียนจู เวลากับเซียนลี่ก็ได้ผู้ละ 5 โลอยู่ครับ น้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ แล้วครับ น้ำเขื่อนลำตะคองลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำปีนี้น้ำบ่เต็มเขื่อนนะครับ น้ำน้อย น้ำก็แห้งลงไปเรื่อยๆ ปลาก็เริ่มหายากแล้วครับ ปลาก็ลงลึกไปเรื่อยๆ เพราะคนมาหากินก็หลายครับ ทั้งยกยอ ทั้งหาหอย มาหากิน ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ถือว่าเป็นบ่อนหากินของคนโคราชก็ว่าได้นะครับ สำหรับเขื่อนลำตะคอง คลิปหน้าไปตามลุ้นกันใหม่ครับ สิไปหากินทางใดไปตามลุ้นกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เข้ามา มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ
หายเนาะ ขอบคุณ